สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องนกเขี่ยไข่ ลูกนกตกรัง มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะ ลองมาดูในคลิปนี้กันนะคะ และจากหลายๆคลิปเนอะ พี่ก็จะบอกว่าเวลาที่นกตกใจ นกก็จะเขี่ยไข่ได้ หรือว่าเสียงรบกวนนะคะ อันนี้ก็คือเรารู้กันอยู่แล้วเนอะ แต่ถ้าเราตื่นเช้ามาอยู่ๆ อ้าวไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีอะไรมากวนเลย แต่ทำไมไข่หล่นลงมา เราก็ต้องหาสาเหตุอย่างอื่นกันเนอะ นอกจากเสียงรบกวนใช่ไหมคะ และส่วนใหญ่อะค่ะ กรณีการเขี่ยไข่อะ มันจะเกิดขึ้นกับกรงรวมมากกว่ากรงที่เราแยกไปเป็นคู่ๆนะคะ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับกรงรวม เพราะว่าสาเหตุมันมีจากสิ่งรบกวนอย่างที่พี่เคยทำคลิปไปเนอะ ก็คือการตีแย่งรังกันนะคะ รังเนี่ยต้องจัดให้พอดีกับคู่นกหรือมากกว่าห้ามน้อยกว่านะคะ ขนาดเนี่ยรังมากกว่านะ นกยังตีแย่งรังกันเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ ที่หลักๆอ่ะคือเราต้องคอยสังเกตนกของเราอ่ะว่าช่วงเนี้ยนกรังเนี้ยวางไข่อยู่ แล้วถ้ามีตัวไหนมากวนเขาจะไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในรังอะค่ะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเราเห็นว่าเขาวางไข่อยู่ เอ๊ะ ทำไมเขามายืนเกาะอยู่นอกกะลาอย่างเงี้ย เพราะมันต้องมีอะไรไปกวนเขา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอมันมีอะไรมากวน เขาก็จะไม่ค่อยเข้าไปกกไข่ แล้วบางตัวนะ เข้าไปแย่งรังกันเนี่ย กรณีเนี้ย คือสังเกตนกตัวสีฟ้าตัวนี้นะ คือเขาวางไข่อยู่อะค่ะ แล้วก็มีตัวอื่นพยายามเข้ามาแย่งรังเขา เขาก็จะอยู่ข้างนอก นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะ ที่เขาไม่เข้าไปกกไข่ใช่ไหม พอเขาไม่เข้าไปกกไข่ ไข่ก็จะแบบว่าไม่มีการพัฒนาของเหมือนแบบว่าไข่ตายโคม คือกกไม่สม่ำเสมอ มันก็ไม่ฟักออกมาเป็นตัวค่ะ เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะ แล้วบางตัวนะ แบบทั้งวันอย่างเงี้ย เขาเกิดอาการเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเงี้ย เขาก็จะเขี่ยไข่ออกมาได้เลยค่ะ และยิ่งนกกรงเนี้ยของพี่อ่ะเป็นนกรุ่นหมดเลย เพราะว่าพี่เอานกที่ว่าเอ่อเป็นคู่แล้วอ่ะเข้ากรงแยกหมดแล้วไงคะ แล้วอันเนี้ยก็คือนกรุ่นที่พี่เพิ่งเอามาปล่อย มันก็เกิดปัญหาเนี่ยค่ะ แย่งรังการกวนกันมากเลยค่ะ และต่อมานะคะก็คือลูกมะพร้าวค่ะ เกี่ยวอะไรกันใช่ไหม ลูกมะพร้าวอ่ะ ถ้าเราเลือกเหมือนในตัวอย่างในคลิปนี้นะ เห็นไหม มันช่วงร่องของมันอ่ะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ มันตื้นนะคะ ทำให้เวลาที่แบบไข่อ่ะ แม่นกพ่อนกแบบว่าเข้าไป อยู่ในรังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาสามารถที่จะแบบว่าหมุนตัวหรืออาจจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะเขี่ยอย่างเงี้ยค่ะคือเนี่ยค่ะพอมันตื้นเงี้ยมันก็ไหลออกมาง่ายอะค่ะอันเนี้ยของพี่ก็เคยเสียลูกนกเลยนะและอันนี้คือลูกมะพร้าวอะถ้าใหญ่และกว้างอะตรงก้นมันลึกหน่อยอะค่ะก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานะคะเพราะบางทีถ้าเขาฟักเป็นตัวเป็นลูกนกใช่ไหมมันก็จะเดินออกมาลำบากอะค่ะแต่ถ้าตื้นๆเนี่ย มันหมุนตัวอาจจะเขี่ยไข่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ นี่และกรณีนี้นะน้องตัวนี้นะคะ เขาอะเหมือนเพิ่งเริ่มจับคู่เขาก็สำรวจรังการสำรวจรังของเขาเนี่ยพี่เคยงงว่าเอ๊ะทำไมนกมันเขี่ยไข่ออกมาเพราะอะไรก็ มานั่งเฝ้าดูมันเลยอะเนี่ยตัวเนี้ยมันเข้าไปทุกกะลาเลยค่ะมันไปกวนเพราะถ้าตัวไหนอะที่เขาเป็นนกคอกแรกขี้ตกใจอะค่ะพอเวลามีนกเข้าไปอีกตัวหนึ่งโดยที่ไม่ใช่แฟนเขาอย่างเงี้ยเขาจะตกใจแล้วเขาก็จะเขี่ยไข่ลงมาค่ะแต่ว่า บางตัวก็ไม่เป็นนะมันเป็นที่พ่อแม่มือใหม่ซะส่วนใหญ่นะถ้าในกรณีเนี้ยเนี่ยมันเข้าไปทุกรังเลยมันก็ไปกวนเขาแล้วก็เห็นคู่ไหนจับคู่อยู่นะบางทีมันก็เข้าไปตีเขาเลยอะค่ะ และกรณีนี้เป็นกับตัวผู้ค่ะกรงนี้นะคะตัวผู้เป็นตัวป่วนค่ะมันจะคอยเข้าไปในรังที่เห็นว่ามีแม่นกกกไข่หรือว่าเลี้ยงลูกอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปป่วนเขาอยู่หน้ารังแบบนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้ามันป่วนไม่หยุดเราก็ต้องแยกมันออกมาก่อนนะคะเพราะว่าไม่นั้นแม่นกเขาจะเขี่ยลูกทิ้งได้เลยนะคะ เนี่ยก็เป็นคุณแม่สายโหดของบ้านพี่นะอย่างที่พี่เคยเอาตัวนี้ไปลงคลิปนะก็คือเราต้องจับเขาแยกออกนะคะถ้าเขานิสัยไม่ดีคือเขาอ่ะพอมีลูกมาแล้วลูกยังไม่ทันลงรังเขาจะจิกลูกเราต้องจำไว้นะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นเฉพาะนกบางตัวย้ำว่ามันไม่ได้เป็นทุกตัวนะคะถ้าเราเห็นกรณีแบบนี้เราเห็นก่อนแล้วมันเป็นแผลแบบนี้ให้เราใช้น้ำเกลือล้างนะคะล้างตรงแผลแล้วก็เอาเบตาดีนใส่ค่ะกลุ่มนี้ค่ะก็คือพี่ถ่ายคลิปไว้นานแล้วนะคะแล้วก็แล้วถ้านกที่แยกออกมาแล้วเห็นมันเพิ่งไข่แล้วมันดีดไข่ออกมาแบบนี้ ถ้าเพิ่งเห็นมันไข่แล้วดีดไข่ออกมาวันต่อมาพี่จะใช้เมจิกแล้วก็เอาไปฝากไข่ค่ะพี่เคยทำหลายครั้งแล้วนะกรณีแบบนี้มันก็ฟักออกมาเป็นตัวถึงจะเป็นแม่นกตัวอื่นนะคะมันไม่รู้หรอกค่ะมันก็กกช่วยกกไข่มันก็คิดว่าเป็นไข่ของมันนะคะและเนี่ยพี่ก็เอามาฝากแม่เขียวไว้เขาเลี้ยงลูกเก่งค่ะตัวเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เลี้ยงลูกได้ทีนึงหกเจ็ดตัวสบายๆเลยเขาขยันป้อนลูกขยันกกไข่แล้วก็เลือกแม่นกที่เลี้ยงลูกเก่งๆนะคะในการที่เราจะเอาไข่มาฝากอะค่ะ และต่อมานะเป็นหัวใจหลักเลยคือน้องที่เป็นมือใหม่แล้วซื้อนกที่ว่าเป็นคอกแรกมือใหม่เหมือนกันมาเลี้ยงใช่ไหม สิ่งที่เราจะเจอเลยนะสำหรับมือใหม่นะพี่ย้อนกลับไปนึกถึงตอนที่เราเลี้ยงใหม่ๆนะสิ่งที่เราดีใจก็คือตอนที่เราเห็นนกมันจูจีกันใช่ไหมเราพี่นึกย้อนกลับไปเลยนะว่าเออพี่นั่งเฝ้าดูนกที่มันแบบว่าจูจีกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบมีความสุขเนอะเหมือนแบบเวลาที่เราเลี้ยงนกพี่พูดถึงคนกลุ่มมากนะที่เลี้ยงนกและอยากได้ลูกนะพี่เป็นหนึ่งในกลุ่มมากที่อยากได้ลูกนกนะไม่ได้พูดถึงกรณีที่ไม่ได้อยากได้ลูกนกนะคะอันเนี้ยคือเวลาที่เราเห็นภาพแบบเนี้ยเออว่าเขาจูจีกันเดี๋ยวเขาอะสักพักนึงเขาก็จะผสมพันธุ์กันใช่ไหมเราก็ต้องรอแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนกเขี่ยไข่หรือดีดลูกนกลงจากรังใช่ไหมอ่ะนี่คือการที่เขาเริ่มจะจูจีกันเห็นไหมเขาจะเดินไปเดินมาแบบนี้อย่างที่หลายคลิปนะที่น้องๆจะเห็นว่าบางคนก็หัวเราะพี่นะว่าเออพี่นั่งถ่ายนานเนอะกว่าจะได้ใช่พี่มีความสุขมากที่กับนั่งอยู่ในกรงได้เป็นครึ่งวันก็ได้อะไรเงี้ยถ้าอยู่แบบว่านั่งถ่ายนกดูนกแบบเนี้ยมันเป็นความสุขของแต่ละคนนะเนอะถ้าคนเลี้ยงนกพี่ว่าน่าจะเข้าใจนะและพอเราเห็นเขาไข่คอกแรกเราก็จะตื่นเต้นว่าเขาจะกกไข่ไหม เขาจะเลี้ยงลูกเขาได้ไหม และเราก็จะสงสัยใช่ไหมว่ามันเป็นสาเหตุได้ไงล่ะพี่อะไรอย่างนี้ และถ้าอยากรู้ต้นตอของสาเหตุนะคะหันมองกระจกเลยค่ะเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นต้นตอของสาเหตุให้นกเขี่ยไข่ด้วยได้เหมือนกันนะคะเราอะชอบทำตัวเป็นเหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะเนอะคอยดูแลไข่เขาลูกเขาบางทีเขาก็ตกใจในคอกแรกที่เป็นมือใหม่อะค่ะเขาไม่ชินกับเราอย่างเงี้ยเขาก็เขี่ยลูกลงมาได้นะคะและอย่างกรณีที่ขนคุมล่ะขนคุมหมดแล้วไม่ยอมลงจากรังน้องหลายๆคนถามพี่เนอะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เอาออกได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะน้องๆลองดูพ่อแม่เขานะพ่อแม่เขาอะผสมพันธุ์กันใหม่แล้วค่ะคือช่วงเนี้ยพอลูกใกล้ลงรังหมดถ้าร่างกายเขาพร้อม รังเขาสะอาดเขาจะผสมพันธุ์ครั้งต่อไปเลยค่ะแล้วนี่เป็นกรณีที่แม่นกดีดลูกนกมั่งนะนี่ เขาดีดลงมาเราต้องคอยสังเกตว่าพ่อหรือแม่คอยป้อนไหมเนี่ยพี่ก็งงว่ามันดีดลงมาและสิ่งที่เราต้องคอยดูว่าในกระเพาะพักเขามีอาหารไหมตัวเนี้ยพ่อเขาป้อนอยู่ค่ะแต่พี่ก็งงว่าทำไมจับเข้าไปแล้วมันก็ดีดลงมาวันนี้พี่หายสงสัยแล้วแม่นกเขาไข่แล้วค่ะก็คือแม่นกเขาวางไข่รอบต่อไปแล้วค่ะเขาก็เลยดีดลูกเขาลงมาค่ะเป็นไปได้นะคะกรณีนี้แล้วบางกรณีเนี่ยอันนี้พี่สงสารเขามากเลยพี่ไม่อยู่บ้านแล้วกลับมาเห็นเขาอะหล่นลงมาแล้วขาเขาติดอยู่ที่ตะข่ายตะแกรงด้านล่างอะค่ะเนี่ยคือตัวเนี้ยเขาก็เสียชีวิตนะเพราะว่า คือมันไม่มีใครอยู่บ้านนะคะวันนั้นอะเนี่ยเขาไม่ได้ถูกป้อนอาหารแล้วเขาเป็นนกเล็กมากอะค่ะเนี่ยคือเขา เขาคงแบบว่าไม่มีแรงแล้วเขาก็เพลียมากอะค่ะคือพี่กลับมาช้าไปอะค่ะเขาก็เลยเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะตัวเนี้ยเป็นตาแดงด้วยค่ะเนี่ย และจากน้องคนนึงนะที่ถามพี่เรื่องฝากเลี้ยงนะเนี่ยพี่ถ่ายมาให้ดูน้องๆลองดูตามภาพไปเลยนะรังเนี้ยวันนั้นอ่ะวันก่อนที่พี่ลงคลิปมีแปดตัววันนี้เขาฟักมาอีกตัวเป็นเก้าตัวพี่มองแล้วว่าไม่รอดแน่เลยถ้ามันแน่นอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่จับมันแยกจากกันนะตอนแรกมันเป็นก้อนกลมๆเลยอ่ะพี่กลัวว่าตัวเล็กๆอ่ะจะตายไงพี่ก็เลยจะมาทำเรื่องฝากเลี้ยงเผื่อไปด้วยให้น้องๆที่ถามมาเข้าใจเนอะเนี่ยน้องๆเห็นไหมพี่เอามือบี้กับขี้นกเพราะอะไรการที่เราหยิบลูกนกอ่ะที่เล็กๆอ่ะแล้วกลิ่นมือเราอ่ะจะไปติดเราก็เลยเอามือเราอ่ะบี้กับขี้นกเพื่อที่จะให้กลิ่นมันเป็นกลิ่นของขี้นกอ่ะเวลาเอาไปวางกับรังอื่นอ่ะเขาจะได้ไม่ตกใจอ่ะค่ะเนี่ยพี่ก็จะเลือกตัวที่มันใหญ่ๆออกมานะเพราะว่านกที่เหลือหกตัวมันเป็นตัวเล็กๆหมดเลยพี่แยกออกมาสามตัวเพราะว่าถ้าหกตัวเขาน่าจะเลี้ยงรอด และการที่เราจะไปเลือกรังที่เราจะเอาไปฝากใช่ไหมบ้านอื่นเขามีสายหวานบ้านพี่มีสายโหดสายโหดก็คือไอ้ตัวเหลืองที่มันชอบกัดลูกอ่ะตอนนี้มันมีคู่ใหม่แล้วมันก็ฟักลูกมันอยู่เราไม่ควรเอามาฝากแน่นอนนี่อันนี้ด้วยศิลปะอันเยี่ยมยอดของพี่เป็นลูกกระตาก็คือนกตัวไหนที่เคยจ่ายลูกเป็นตาแดงหรือว่าเป็น follow สีแปลกๆพี่ก็จะทำสัญลักษณ์นี่คือลูกกระตานะ <laughs> และสิ่งที่เราต้องคำนึงอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราจะเอาไปฝากเนี่ยเราต้องรู้จักนิสัยของแม่นกตัวนั้นด้วยว่าเขาเลี้ยงลูกเก่งไหมอ่ะอย่างกรณีนี้เขามีลูกหกตัวแล้วตัวเล็กๆหมดเลยถ้าเราเอาตัวใหญ่ๆลงไปเนี่ยมันก็จะไปทับลูกของตัวเล็กๆของรังนี้หกตัวเนี่ยพี่ก็ว่าเยอะเป็นแบบว่าภาระหนักของแม่นกของเขาแล้วอะค่ะเราก็ต้องไปดูรังอื่นเนี่ยค่ะนี่อันนี้ก็มีลูกตาแดงอยู่สองตัวนะนี่ก็เพิ่งฟักออกมาไม่กี่วันตัวเล็กๆหมดเลยค่ะช่วงนี้จะเป็นนกตัวเล็กๆเนอะแล้วก็เราลองมาดูต่อมานี่อันนี้มีสามตัวเขาเลี้ยงลูกเก่งค่ะแต่รอบนี้เขาฟักออกมาสามตัวแล้วเรามองแล้วว่าขนาดที่เราออกมามันไล่เลี่ยอะ รังนี้ใช่ไหมพี่ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ไปฝากไว้รัง นี่ค่ะเดี๋ยวน้องๆดูนะเห็นไหมตัวมันไล่เลี่ยกันยังไงมันก็ไม่ทับกันแล้วเราก็ต้องคอยสังเกตนิสัยของแม่นกอีกว่าเขาป้อนไอตัวที่เราฝากไว้หรือเปล่าด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่อะของพี่อะถ้าเรารู้นิสัยอะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอีกกรณีนึงแถมให้เลยนะอันนี้ เป็นเรื่องรังเปียกที่รังสกปรกอะค่ะทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องรังสกปรกนี่ที่เคยเคยพี่ก็เคยทำคลิปเรื่องนี้นะน้องๆลองสังเกตดูนะวันนี้พี่มาเจอก็เลยถ่ายไว้มาเป็นให้น้องๆดูด้วยขาเขาว่าติดขี้นกแข็งมากเลยน่าสงสารมากเลยถ้าเราปล่อยเอาไว้นะขาเขาก็จะเหมือนแบบว่าเดินไม่ดีอ่ะหรือว่านิ้วเขาอาจจะผิดรูปไปได้เลยอะค่ะเนี่ยมันแข็งมากเลยถ้าน้องๆเจอแบบนี้นะสิ่งที่เราต้องเตรียมคือน้ำอุ่นเลยนะ การที่เราปล่อยไว้เนี่ยมันจะติดเป็นเหมือนปูนซีเมนต์นะคะเนี่ยเห็นไหมแข็งมากเลย แล้วนกเขาก็จะเหมือนกับกางขาเดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเตรียมน้ำอุ่นเพื่อที่จะแช่เท้าเขาไม่ได้ไปจุ่มเขาทั้งตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะ ก่อนที่เราจะบี้ๆอะค่ะ รอให้มันนิ่มก่อนนะคะ เราก็จับเขาแช่เฉพาะขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นนกเล็กนะ ถ้าตัวเขาเปียกแบบ ถ้าสมมุติว่าเล็กมากแล้วเป็นแบบนี้ เราต้องกกไฟช่วยเขาเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายเขาให้กลับมาปกติก่อนที่จะเอาไปคืนแม่นกนะคะ เนี่ยในกรณีแบบนี้ ถามว่าทำความสะอาดรังตอนนี้ได้ไหมยังทำไม่ได้นะ ถ้ามีลูกนกอยู่น้องอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ มันจะจิกลูกมันได้นะ ก็คือเราก็ปล่อยมันไปคอยสังเกตดู แล้วก็เอามาทำความสะอาดแล้วรีบเอากลับไปคืนเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วพี่ก็เอาสำลีค่อยๆบี้บี้มันออกอะค่ะ ด้วยความที่มันแข็งมากเลยอะค่ะ เนี่ย เราก็ค่อยๆทำนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบแช่ให้มันนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาแกะ เพราะถ้าเราแกะแรงเนี่ยนิ้วเขาอาจจะหักได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะยาวๆนิดนึงนะ พี่อยากให้น้องๆนึกถึงปัญหาที่มันเกิดกับนกขึ้นมาจริงๆ พี่เลยถ่ายคลิปเก็บๆไว้แล้วค่อยมาอธิบายด้วยภาพแบบเพื่อจะได้น้องจะได้นึกภาพตามออกบางทีพี่ตอบคอมเมนต์เนี่ยน้องๆอาจจะนึกตามไม่ออกเนอะแล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรถามพี่เข้ามาได้เลยนะ พี่ว่างเมื่อไหร่พี่จะรีบเข้ามาตอบให้เลย ถ้ารู้ตอบให้หมดเลย แต่ถ้าไม่รู้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วยังไงนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ